สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวไหนเนี่ย หืม พามาเที่ยวที่ไหนเนี่ย
ให้อาหารควาย ให้ อาหาร นี่เรา
เดินดีๆดิลูกมา ลองลื่น
มาดูตรงนี้
ตามพี่องศาแล้วน้องไออุ่นไปเลย เอ๊ะ พามาเที่ยวตรงไหนนะเนี่ย อะไรนะ นาเฮียใช้ จังหวัดสุพรรณบุรี เดินดีๆนะลูก พี่องศาและน้องไออุ่นพามาเที่ยวนาเฮียใช้นะ จังหวัดสุพรรณบุรี โอ้ยบรรยากาศดีมาก ใช่ป่ะพี่องศา โอ้ อ้วนจับอุ่น อ่ะ ไปเดินนำหน้าแม่เลย ไปเร็ว เป็นไง บรรยากาศดีไหมพี่องศา บรรยากาศดีเลย คนไม่เยอะมาก บรรยากาศดีเลยไหมครับ พี่องศาไปไหนอะ ทำไมอะ มานี่ดิยายเขาเดินไม่ไหว มาเร็ว มันลื่นไง
ไหนยาย
โอ้เดี๋ยว สวยมากอะ
นี่ต้นข้าวนะ
เนี่ย ต้นข้าว เห็นยัง
เขาไปปลูกนะ
อันนี้เขาทำเหมือนต้นกล้าป่ะ ทำเหมือนต้นกล้า เป็นนาตัวอย่าง
ตามมาดู
อ่ะ ตามไปดู นาข้าวนี่ต้นข้าวนี่เขาบอกเขาทำไว้เป็นนาตัวอย่างอย่าไปจับนะ ดูเฉยๆ ห้ามจับ
เหมือนที่บ้านดีหรอก
นี่เขาตัดแบบเสมอกริบเลยอ่ะ ใช่ไหม ไปไหนอีกอะ เดินทางไหน
เดินอย่างนี้ดิ เขาเรียกล้อเกวียน ล้อเกวียน <coughs> เดินบนไม้สิเดี๋ยวมันก็หลง อ๋อ
อุ่นเดินมองทางด้วยค่ะ
ข้าวอะไร ข้าวอะไรไม่รู้อะ
อันนี้แปลงนาสาธิต ไม่รู้ข้าวอะไร
ข้าวอะไรของเขาวะ
น้องตรงนี้ไง
องศาต้นใบเตย เห็นต้นใบเตยปะ นั่นแหละนนที่พ่อจับอะ
เดินไม่ได้
ต้นใบเตย
ไม่ช่วงนี้ เดี๋ยวก็เอาไปทำ ขนมชั้น
<laughs>
ใช่ไหม ใช่ข้าวไรเบอรี่ไหม
น่าจะใช่ปะ ข้าวไรเบอรี่เหรอ
องศาดูลื่น
องศาระวังเดี๋ยวตกน้ำ
มาดูควายปะ
นี่ไปดูไปให้อาหาร ไปดูดิเขายังมีให้อาหารควายเปล่า
นี่องศาดูข้าวออกรวงดิเนี่ย มันเป็นเม็ดข้าวเลยดูดิ เนี่ย เห็นปะมันเป็นเม็ดข้าวเลยดูดิ นะ ที่เรากินเป็นเม็ดๆอ่ะ แต่แบบนี้มันจะเป็นข้าวเปลือกเราต้องไปสีก่อน
ไป
อุ้ย
หลุมกาแฟป่ะเนี่ย
นี่ไง องศา
เขาจะถือเอง
นี่ไง
อ้าวเราไม่ถืออะ
ควาย
อะไรเนี่ย
ให้อาหารควายเปล่า
ยายนั่งตรงนี้นะคะ
ไม่มีแล้วหมด
ยายนั่งตรงนี้นะคะยายดูตรงนี้นะคะ
ขันมาลูก อ่ะ พี่องศาและน้องไออุ่นให้อาหารควาย โอ้โหแล้วใส่เสื้อสีแดงมาอีกแล้วลูก มาทีไรใส่สีแดงตลอด
ให้ที่ปากมันสิ
ให้องศา โอ้เรียกควายรู้เรื่องด้วยอ่ะอะ
ไม่ใกล้ใกล้อีกให้ถึงปาก
อะ แบบควายหันมาเลย
เก่งจังอะโอน เฮ้ยมันมีลูกด้วย
ไหนลูกมัน
ข้างในอ่ะนั่น
ยายลูกมันนอนอยู่นะ
ไหน
ลูกตัวเล็กนอนอยู่
ค่อยๆค่อย
ถือไว้อุ่นถือให้ถึงปากมันเลย
ถือไว้ถือไว้นะเดี๋ยวค่อยปล่อยดิลูก
แต่ฝนตกแล้วมันดีนะ ไม่ร้อน
เดี๋ยวนี่ ตัวนี้รออยู่นี่พี่องศาหันมาเลยเนี่ย เอามา <laughs> เอามา ก็อุ้ย ทิ่มหน้ากันแล้ว ไม่เป็นไรค่ะอุ่นไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หน่อย
หยิบใหม่หยิบใหม่ ไม่กล้าเข้าใกล้ <laughs> ทำไมต้องตกใจขนาดนั้นนะพี่องศา ไม่ใช่กลัวควายนี่ดึงมันไป มา
เอาให้ตัวนี้เลย
ทำแบบกระตุกอ่ะ
ไปใกล้อีกใกล้อีก ดูพี่อุตส่าห์ให้ดิ เดี๋ยวกระตุกมาสงสารมันไม่ค่อยปล่อย
เมื่อกี้พี่องศากระตุกปล่อยเลยปล่อยเลยน่ะมันสั้นขนาดนั้นน่ะหนูไม่กล้า อ่ะให้อาหารควายอย่างเพลิดเพลิน สนุกสนานเขาเลย <laughs>
ไอ้ตัวนี้
ตัวนี้ไป
ตัวนี้
ตัวนี้
แล้ววัวล่ะลูก วัวก็รอกินนะ
ไปใกล้อีก
ตัวนี้สั่งให้
ทำไมอ่ะ
เขาไม่แรง
มา
เขามันเล็บ
ตัวมันแข็ง
ขวมันแทงเอา
ตัวนี้ ตัวนี้
องศามาให้วัวมั้งดิลูก มีให้วัวมั้ง นี่ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้ วัวก็หิว อุ่นนะ
หัวเขาแรงเหมือนกันนะ
<laughs> เขาแหลมเหมือนกันนะ ว่าวัวเขาแหลมเหมือนกันนะ
เอาดิให้มันดิให้มันดิ ให้วัวเหรอ อันนี้ควายเดินไปใกล้ใกล้อีก อีก ไปเดินใกล้ไปกับพ่อเองไป
พยายามจะแย่งอยู่เลย
อะไรนะ
ตัวนี้ไม่เอาอันนี้ยาว
องศาอย่าดึงสิลูกปล่อยเลยให้เสร็จแล้วปล่อยเลย
อะไรนั้นยาวไปได้ให้มันถึง
ให้อ้วก
ให้วัว
ว้า วัวจะกินอะไรเนี่ย
คุณ นี่ยาว
ยังคงสนุกกับการให้อาหาร
กบกบวางหมอนี่ต่อ
เอามาให้แม่ให้แม่ให้แม่
ครับผม
ค่ะ
พ่อไปด้วย
ไปเลยลูกไปเลย
ยายมาดู
ที่นี่เรือนแม่โพศพ
ตรงนี้มีปลาจริงนะ
อ่ะ
นี่
ไม่มีเก้าอี้นั่งด้วยอ่ะ
เนี่ย
ปลาอะไรลูก
ปลานิล
ปลานิล
ปลานิลปลาใน มีสามล้อด้วย
เข้าได้ นั่งได้ เฮ้ยมีหอยทากก็บิน
เจออะไรกันอีกแล้วอ่ะ
หอยทาก
ดูซิวันนี้จะเจอสัตว์กี่ชนิด เดี๋ยวไปนับกัน ไหน อ๋อเจอลูกหอยทาก <laughs>
เฮ้ยโอ้โหกระโดดเลย
นี่คือเรือนวิถีชีวิตชาวนาไทยในอดีต
ขึ้นไหม
ยาย
เขาให้ขึ้นบันไดด้วยนะ เนี่ยตัวเนี้ย
เขาให้ขึ้นได้ไงให้ขึ้นไปชมอ่ะ
ดูเวลาลองไปดูข้างบนมันสูงนะแต่สวย
มาลูก สวยจัง สวย
ตอนนี้มันไม่ร้อนมันก็เลยโอเคนะ
ใช่
เอ๊ะกินกาแฟป่ะลูก
แฟนให้ไหนไหม
นู่นตรงนู้นเอาไป
อ๋อเดี๋ยวว่าจะไปซื้อ
เอาไปเดี๋ยวแม่ซื้อ
เฮ้ยเป็นไหนอีกแล้วอ่ะ
โอ้ มานี่ลูก
เดินก่อนเดิน
เดินไกลๆ
จะเล่นอะไร
ชมก่อนลูก
พ่อแม่เดี๋ยวก็โดนจับตัวหรอก
เล่นอะไร
เดินดีๆนะลื่นนะ
บิวเลย สวยจังเลย สวยจังเลย
มีม้าหมุนแล้ว เล่นไหม
หนู
ม้าหมุน
ลูกมาดูให้ยายดูแค่นี้แค่นี้เป็นอะไรอะลูก
เฮ้ยมันหมุนไม่ไปมันหนัก
ไอ้ลูกให้ยายดูแค่นี้
อ่ะ ขึ้นขับเฮลิคอปเตอร์ซะแล้ว
ไม่แต่พ่อหมุนนี่ให้มา
จ๊ะเอ๋ พี่องศาจ๊ะเอ๋ ไหนพ่อทำอะไรให้ โอ้โห
หมุนหมุนเฮลิคอปเตอร์ไปแล้วมา
จะขึ้นบินแล้ว <laughs> ไหนขับยังไงเนี่ยแม่ดูหน่อยดิ ไหน อ๋อ
ใจอุ่น
<laughs> ตายอุ่นมั่ง
รอพี่เสร็จก่อน
พี่ลง
คุณลบก่อน
อุ่นหลบก่อนดิให้พี่ลงก่อนดิ
ลงไงอ่ะ
อ้าวจะไปรู้เหรอแล้วขึ้นยังไงแล้วลงยังไงล่ะ
ไอ้อุ่นไป
เออไปเล่นนู้นดีกว่า
เล่น
นี่นะมา
อ๋อไออุ่นจะเล่นม้าหมุน
ระวังลื่นน้ำเห็นน้ำไหมนะ อืม อืม
ฮัลโหล
อืมอืม
น้องไออุ่นสนุกกับการขี่ม้าโยกเยก เอาแบบนี้ที่บ้านบ้างไหมคะอุ่น
เออ
ไออุ่น ไออุ่น
อุ่น หันหน้าหาแม่เร็ว
ฮะ เอาแบบนี้ตั้งไว้ที่บ้านบ้างไหมคะเอาไหมเอาเปล่าเอาไหมคะไม่เอาเหรอ โยกสนุกเลยนะ
ไหนพี่อ่ะ
พี่ดูปลาอยู่จะไปหาพี่ไหมคะ ไม่ไป อ๋ออุ่นอยากเล่นก่อน
ไอ้อุ่นอยากเล่นช่วงนี้
มีคนเล่นอยู่ค่ะ
แม่กลับไปล้างผัก
อ่ะ น้องอยากเล่นมั่งน้องอยากเล่น เฮลิคอปเตอร์มั่ง <laughs> อ่ะพี่องศาช่วยทำเสียง เป็นไงนะปั๊บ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 
ช่วยทำที่ผมจะได้กินที่คุณจะลง
จะลงแล้วเหรอคะ
ช่วยลง
อ่ะตอนนี้พี่องศาน้องไออุ่นก็จะเดินไปหากระต่าย ไหนอ๋อเดินมาเจอกระต่ายแล้วน่ารักไหมลูกอย่าเอามือจับหน้าหรือจับอะไรนะเพราะเมื่อกี้ทุกคนเล่นเครื่องเล่นกันยังไม่ได้ล้างมือ โอเค
นี่ยายไม่มีที่ไหน ดูสิ มองไม่เห็นเลย
ตาย
มาดู
ดูแล้วยายเห็นแล้วนี่
จะกินอาหารนะอุ่นไปไหนล่ะอุ่นไม่ดูกระต่ายเหรอลูก
กระต่ายกระต่ายกระต่ายปลูกมะพร้าวเปล่า ไม่เอาไม่เอาปลูก
จะ
อุ้ย
ไม้
กิน
กระโดด น้ำกระเด็นใส่องศาเลย
หนามอะไร
น้ำอยู่ในนี้
รอ
เฮ้ยหูยาว จะกินไหม มันสามารถ เขาให้มันกินแล้ว
อุ้ย
เอ้ย
กระต่ายซุกซนเหมือนพี่องศาเลย
เล่นว่ะ
อะไร
มาครึ่งทางแล้ว
อะไร
เขาสาดน้ำใส่พ่อ ดูดิ
ไม่ได้สาดน้ำหรอกพ่อเขาเดินผิดทางลูกสมน้ำหน้าเปียกหมดเลย
อย่าเปียกเดี๋ยวเปียกทั้งตัวเลยนะ เอาเหรอ
ไป
กระต่าย
เราไปเดินที่คุยต่อไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้โห มาขี่ควายกันอีกแล้วจ้า
พี่รับดิ พี่รับหน่อยโอ้ยพี่รับไปดิโอ้ยพี่รับไปดิ
อ่ะไออุ่นจะขี่มั่ง
ควาย ดูเขา เหมือนรูปปั้นตรงนี้เลย ก็
ก็
จิมเบ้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 
ไม่ได้เป็นมอไซค์นะลูก
จิมเบ้จิมเบ้
อ่ะ วันนี้เรามาเที่ยวนาเฮียชัยกัน เดี๋ยวจะกลับแล้ว พี่องศาสวัสดีครับ น้องไออุ่นสวัสดีค่ะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> บาย